ก็จะมาสมวนความเพียนของกิจกรรมของพระเก่งพันลีพินาตนะครับผมคันที่เจ็ดสบแปที่สิเดือน7จนายสลาวินะระับที่หนึ่งศูนย์สนะครับ ที่ 1965, สิบเจ็ดเดือนเจ็ดเป็นครั้งที่เจ็ดสิบแปดที่ข้าพเจ้าสลาวินเกษตรบวรขอนไวแสงสดสัตยาพระสุดพรลิศและมนต์ต่างๆขอไวเป็นผู้ได <go> ้บูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารย์บูชาแด้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเด็กได้มีสมาธิจดจ่อในขณะประชันดีนสตรอย่างเจ้าเนื่องได้เทินหนึ่งกับพระราตนัดใจกับังสมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังมพระวันตังมิวาทีมิสวัสดิ์พระโตกราตตะโมตังบังนัมภาษามิสุปฏิวันโนพระกุฏโตสาวกสังโฆสังขังนามามิ สัมพุชาพภะเพรีพินาศอรังสมาสัมพุทโธสุรีแรงปริเนปุทโตทคุณฑีหีธรมโนธานิปารามิหีจจติสติยวชีวังอาารังพุทธังธรรมังสังฆังสนังขตโตปูเชมิและตะนาตะยังธรรมังเจดามิโสทินา สามจุนลนุมเทวดาสมันตาจักรวาลเรสุอตาาัตลาขัดฉันตุเทวตาสธรรมามังมุลาชัสาสานตุสังขโมขังสักเคกามีจตุเปคิริศิการาเตเจจันตริเกวิมานีทิเประเทจักามีตตรวานาคาหนเนฆิหาวตุมีเกตเดปูมาจันตุเทวาชรัธละวิสเมยักษขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวะระวัจนังสารวุเมสนนุมสนันตุธรรมะสนักโรยังปัตตานตาธรรมะสนักโรยังปัตตานตาธรรมะสนักโรยังปัตตานตาสี่ปุพพะพาคา,านามการ นโมตัสสะปะคะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าลายสนะคมานะปาะพุทธังสันนังฆามิธมังสันนังฆามิสังฆังสันนังฆามิตุเตียมปีพุทธังสันนังฆามิตุเตียมปีธมังสันนังฆามิตุเตียมปีสังฆังสันนังฆามิตัดเตียมปีพุทธังสันนังฆามิตัดเตียมปีธมังสันนังฆามิตัดเตียมปีสังฆังสันนังฆามิหกสัตจกิริยาคาถา นาทีเมสันังอัญังพุทธเมสันังวังเอตินสัจวัชนาสุทีเมสุตุสัพทานตาทีเมสนังอัญังธมมเมสันังวังเอตนสัจวัชนาสุทีเมสุตุสัพทานาทเมสันังอัญังสังโฆเมสันังวังเอตนาสัจวัชนาสุทีเมสุตุสัพทานเจติรัตนปนามคาถาพุทธังนัเมสนัตพุทตะสิริลตจิตังธรรมนัเมตนตพุทธวิสุตติสารังสังขังนัเมตนัตพุทธสุสีลัตทิฏฐตังนมเมสิรัตนังรัตนาตยวหังสมมาสโมสาริต อสมิตยามพิบิดเทวาสาติทันเถอกังวินาจะที่เจรเลสามารถสัมพเวนะโลกเกกษกริจิจัดเจิเจะจะประจุภูตังคำพีและยามวิสยังอติทุตัศสางวิญญาหิปันทีศาชาในหิวิชนรูปังโลกมีเตหิจิกระทันจุปารลพนิยังเกสันติสุทที่ตังคุณกยาตายะนามิหิเยวชนะตายะสวิสุตตัมปิสมุปัสตังนามสีสุทัปปสาทัานังปุญธิการนามาสมุตตามะปุญจภูมังทุกขาปมุจจนามุขาสารนังขตาหนังปูชราเัสิิกรยยาุปนสยั สัมมาเกลเสมมาลักณสดาจิติยาจะสาธุหิอัฏฐคุสะเลหุปเสวะนิยังปาริกีจปาปิสานังคามนิยะมีวัตสัมาหิตังตีรัตนังสารังคตัมหะรตินทิวังคณะในสุธรรมสมานานอุเชมาจะปิสัสสะตังสุปันสานะจิตตาตถาหนุปาริเจริยาสถารัตจักปุญญะตัสสสุกเดนะสุขีมะเวมุเตชนะตัสสะจัตราปิสุวันทีโมตุโยเจธาธรรมะวิระยำหินประมาณรักโตลกุตระพิสมโยนิีโยตุสุโุชังตโสปริสัจยะจะยยะอายาปิหโตุวัตุเดนะปริจิตโตสสุปาากร แปดนามการลัทธิทีคาถาเยจัะคุมามฮัมบาาปการเถอสามังวุฒโดสุกเตอร์วิมุตโตปราสาปาสาวินิโมจยันโตปราไปสีเขมังเชนะตังวิเนยังพุทธังวรนตังสีลสารามามิโลกะสะอัลทัจจวิทยะกัจจะตันเตชัสเตชะสิทธิหนตรูสพันตระยาจินวิสาเมนตุูธรรมูเชโชโยวิยะตัสสะสตุตันเตศีโลกะสะวิสุทธิมคขานิยานิโกธรรมทะรักษาธารีสตาวะหสติกะโรสจินโนธรรมังวรนตังสีลสารามามิ มูหัปปัทานลังอุปสรรตถาหังรติยาสต์เตชะสิทธีหนตุสัพพันตระยาจิมิสาเมตุสัทธามาเสนาสุขตานุโขโยโลกสาปปาปุปปาเกเรสเจตาสันโตสยานสตินิโยเชโคจัสวาคารธรรมมังคตังกะโลติสังฆังวัฏตังศีลสารลมามิพุทธานุพุทธังสมัสสีละทิถิงรติยาสต์เตชะสิทธีหนตุสัพพันตระยาจิมิสาเมตโตการนามกัสอันตคาถานนามอรหะโตสมาสัมพุทธะเมหิโนนโมอุตตมะธรรมมาสัสวาคารเตสศวะเตนิฐานนามมหาสกัสปิวิสุทธาสีละทิถิโนนโมโอมาลยาทะรตนะตยักษะ สารกลางนโมอมกาตีตัสสะตสสะอุริยะสปินะโมกัรลปภาเวนะวิคัชชนโตอุปัฏฐวานโมกัรานุภาเวนะสุวตถีหงสุสัพพทานนโมกัรลัสเตชนะมิทิมหิมุมิเตชวาสิบมหาสมัยสูต, r, ตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวานสเกสุขันติภะปิลัวษุตสมิกมหาวเนยมหาตาภิกุสังเกคณสิงมัจะมาติหิภิกุสัติหิสัตเพหวะอรหันติหิทัศหิจารปะทาตุหิเทวตาอจปุยนะสันนิปริตาโหติพระคอนตังรัตนายายภิกุสังขันจัก อัตโคจะุนางสุธาวัสกาิกานเทวนางเอกังหงสิอโหพควาสิเยสุวิเติกับิลุ้สมิงมหาวเนมหาตายิคุสังเกณนัสิมาจกมัตเตหิพิคุสัตเตหิสภิเวะอรหันตหิทัสหจะระวาตุหิเทวตาอปุญณะตนนีปริตตาหติพระคอนตานัสนายพิคุสังขัญจัยานุนัมายปียานัพระควตเตนุปัสสังเกมยามอุปัสสังกมิตวะพระเาวโตสเกปัจจกังภาษาภาษายมติอาตโคตาเทวตาเสถาปีนามัพละวะปุ ทวสุอันตรักษิตาพะขาวาโตปุระโตปัตุลาหังสุอันตะโคตาเทวตาพะเขาวาตังอภิวาเทจาวาเอกมันตังอันตะสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพะเขาวาโตสเกติมังขานักบาสิมหาสมโยโภนะสมิงเทวกายาสมาคตาอากะตามไหอิมังขมาสมายังสังหิตายวะพปะราคีตสังฆติอันตะโหประราเทวตาพะเขาวาโต สันิเกียิมังคังกบสิทตาริกโวสมาตหังสูจิตังอัตโนออชุกกรมกังสุสารทิวเนตันิคเหตวานิรียานิหลักคันติปานิตติอจขวะปราเิวตาพะเขาวตโตสันิเกียิมังคังกบสิเชตวากชีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมเนชาเตชนันติสุทาวิมาราจภูมิตาสุทันตาสุสุนาราติอจขหวะปราติโตตาประเขาตโตสันติเกียติยมังคตังกบสิทธิ์เฮเกจิกพูธังเสนาคตตาเส พิคเวทัศสูตรรถกระทาตูสูตรเทวตาสันนิปริตาหุติสังขตังลัสนายาพิคุสังขันจัดเยปิเตพิคเวอเนศสุงมณติธรรมฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตตสันติภควันตานังเอตัปปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหตุสงเซชาปีไม่หังอิทระหิเยปิเตพิคเวพิสตินะคะับธรรมฐานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตตสันติภควันตานังเอตัปปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาพิสติเสชาปีไม่หังอิทหิเฮติกิสามิพิคเวเทวการมังมานิ กิติสามีพิคเวเทวกังมานิเทศิษามีพิคเวเทวกังมานิตัสศนธาตาสาธุกังมัมสิกรถาปฏิศามิติเอวัปเตติโคเตพิคูภวโตปัจจตสุสูงพักวาเอตัตวจัตสิโลกรรมนักสามิยัตภูมารัใจายยัจาริกะพลังปัญญาตาสมาหิตาปุตตุสิหาวสันลีนาลมังังสพิสามุนงโธธนามนัสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลาทิมโยปจัตสเตยัตระวะเนตาปิลวัตวีจะโตอมารีสถาสาวเกศเสนีนเตเทวกายาพิกันตาเตวชะถาพิคโวเตจัตตาปมะกลุงสุตวาาพุทธสน เตสัมปาตูะหูยานังอมุษณะทัศนังอภิเกษะามัทธคุงสหัสสารสัตดิตังอิเกาสอมุษณะมัทสงอภิเกษามัทธคุงทศาสปาปุตตาอหุงด้สภพปิายะภาวะขตนะจกุมาตัวอมาริสสาสาวเกสเตทีวกยาพิกันตาเตวิชตพิโกโเทวหังกิิสามิกิราเนุปุปโสัสตัสสาวยะคบุมาการินวัทวาอิทิมันโตยิติมันโตวันัตุยัสติโนโมทมนาพิกามุงพิกรังสัมปติงวนังชาสาสาเหมตายขานาตัลนิโนอิทิ สตาคิลาติสหสายยขานะเต่านิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันนับโดยยัสสิโนโมทัมนาพิการมุงพิการนางสามิติงว่นังอิตเตอโสราสาสายยขานะเต่านิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนับโดยยัสสิโนโมทัมนาพิการมุงพิการนางสามิติงว่นังเวสามิตาปจัตสตายะขานะเต่านิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนับโดยยัสสิโนโมทัมนาพิการมุงพิการนางสามิติงว่นังกุมพีโรลแลชายโกเวปบระสษนิเวศนังปิญโยนังสตัสสหัสังยะขาังปิรูปปาสติ กุมพี่รสชัยโกโสปาคาสัมปติงวนางปุริมาจัดที่สังราชาทัตตตถุภาษาติคันทภพลังอธิปติมหาราชายยาสัตย์เสพุทธปิดัสสาภาโวอินทนามามหบาลายอิทิมันตยุิติมันโตวันนัโดยสัตสีโนโมทัมนาพิกำมุงพิกุนังสัมปติงวนางทักขินันจัดที่สังราชาวิรุณโหตมัสสาติกุ่มพลังอธิปติมหาราชายยาสัติโสพุทธปิดัสสาภาโวอินทนามามหบาลายอิทิมันตยุิติมันโตวันนัโดยสัตสีโนโมทัมนาพิกำมุงพิกุนังสัมมติงวนปัจจฉิมาารติ นาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสภูตปิฎสาภาโวอินทนามาภัพาราอิทิมตยพิตริมโตวานาบริยัสสิโนโมทมนาพิการมุปิกุลังแสัมปติงวนังอุตตะลัญจห์ทีสังราชากเวโลตปัสสาติยักคานังอธิปติมหาราชายาสติโสภูตปิฎสาภาโวอินทนามาภัพาราอิทิมตุยพิตริมโตวานาบริยัสสิโนโมทมนาพิการมุปิกุลังแสัมปติงวนัง กริมาที่สังทาธโตตะกินเนนัตวิรโกปชิเวนะวิรุปปโคกเวโลอุตระังที่สังเจโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธันทรมนาอาตังสุวันเนกาปิลวัทเทวีเสังมยาวิโนทัสสาคุปัญญานิการสธทามยาโกเตนถูเวเกนทูวิภูจะวิคูโตสาจันทโนกรรมเสทโถจากินุคันฑูนิคันฑูจากปะรโตอปมันโยจากเทวสุโตจับมารตลิกจิตเสโนจากคันทพโณนาราชาฉโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสายเจเนยาราฉโนคันธพาสาลง อาถากูนาภาษานาคาเวสาราสหปัชกากรมพระสุตตะาอาคูปยาคาสหายติพิยมุนาทัตถาจะอาคูนาคายัสติโนเอราวันโนมหานโคสุปะคสังมิติงวนังเยนะคาลาเจสาสารันติทิพานทิชาปะิวิสุจักูเวหายาสาเตวนามัชาปัตตาจิตตาสุปนัยติเตสานามังอภัยตถานาคราชานามาสิสุปันนโตขีมมากาสีพุทโธสนาหิวะจาริอุบวะยิยตานาคาสุปนาสนะมะสุพุทธังจิตาวิเชษเทนะสมุทังอสุลาสิตาพาตราวัสวเศเทอิทิมันโยยัสติโนกาละกันช จะปะหาเราทรงน้ำมันจีสหสันจับพระริปุตตานังสเพโรจนะมกาสนาจิตวาปริงแสนนางหลวงพนามุกบาขะมงสมัยโยธานิพันเตภิกขุนังสนมติงวนังอาปูยเทวาปัตวีเจเตโชวายโยตถาขะมงวารุณาวารุณาเทวาสมุญจะจะสหะเมตตากรุณาไกกาอาคูเทวายังสัติโนทัสเดชทัสถากขยะสเพนะต่ำนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลัอุตตเยสัตติโนโมทมนาภิกคุงภิกขุนังสนมติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาเดชเวยามาจันสูปนิสาเทวะจันทะมาคูปุรัก นักขัตตานิปุักิตวาอากูมันทวะราหากาวสุนังวโสเศสโคสโคปะค้าปุริสโธทัสเตเจสถากยาสเพนะตัวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันะตุเอสสิโนโมทมานาภิกมะมงพิกระันสังมเติงวนันังนัถาคูสาวาูเทวาชลามขี่สิขาลิวะ อริทกาเจโรชาจากอุมาภูผานิพาสิโนวัลุนาสหะธรรมาจ่าจุตตาจ่าเนสกาสุริยะลุจิราอาคูวาคูวัสวะเนิโนท่าเตเจสัศฐากรยาสัพเพนะจ่วอินโนอิติมันโตชุติมันโตวานาโดยยสตสิโนโมทมานาวิกำมุงพิกุนังสัมเสิงุนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาติตาปุตติกาคูวาคูมโนปุตติกาอาถาคูหาโยเทวะเยจารุมิตาวาสิโนปาลขามหาปาลขาอาภูติวายาสัตสิโน ทัศเจติทศสาขยาสเพนะต่วิีโนอิติมันโตชิติมันโตวานัตเดสัสสิโนโมทัมนาติการมุงพิคุณังสัมิติงวนังสุการกรุมหาอัลุณาอัคคุยข้าราชกาสหอุตตะแห์ป้าโมขะอุณีวะวิจักขนาสถานมติอาหารรักชามิสกาจัยะสติโนทนายังอาคาปยุโนโยุติสาอพิวัสติมทัศเติทศสาขยาสเพนะต่วิีโนอิติมันโตชิติมันโตวานัตเดสัสสิโนโมทัมนาติการมุงพิคุณังสัมิติงวนังเขมียญาตุสายามากัติกาจัยะสสิโนสัมพิจการามาเสถาโชตินะมจอสว นิมานตสติโนอาคูอาถาคูปันนิมิตาธาเตเตธาถากายาสัพเพนะตตานิโนอิติมันโตชิติมันตวันโนเดรย์สสิโนโมทมนาพิฆมุงพิกุนังสัมิติงวนังสัจเตเตเทวนิกายาสัพเพนะตตานิโนน้มมนต์วิญญาะอาคตุงเยนเยศิสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคาตินามนาสวังถ์ท้าค so yeah. ีมุงคาตรังนางคังจเจตวัส so ิตาติตังสุขามาพระมตจจพุตัยทิมตโตสาสนากุมารติโสจัสรปะคะสัมิติงวนังสหัสัพพมัทโลกนณังมาพมาติเิตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมัยโยสัตติโสวัฒนธาอิสราอาคูปเจกวะสวติโนเตณจามัจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจสัพเพพิกันเตสินเทเทเวสภพรมเกมารสินาภิกามิปันสักการณ์ธมมันยังเอตัะคันตถาคันธะลาเกณะปันทมัุโวสมะตาปริวาลิธามโหมุิสักุตินังอิจิตะมหาสินงการทศนังกับเปศิปานินาตะละมหาจัสมักรวาเพระวังยถาบุตโกมมโคนะยันโตสวิตโกตัสสมุปุทาวติสังคุโตอัสยางวเสตจจจพังอภบพินทะ พรวักขิตตัลมานัิคุมาโตอมาริสาสาวเกเนเตมารเสนาพิกันตาเตวิชิตาพิกาวเตจะอตตปะมัคกะลงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตรลกิหิปะกามุงในสังรมปีทิชยงสัพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายลสัสสินงวัทติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติสิเป็นมังคะสุตังอัศเซนาจะพารนังปริตนาจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังขมุตตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะกูกเพจจะกระดับปุญญตาอรตสัมาปนิธิจะเอตัมเป็นมัง คามหูสัจัจจศิปัญจวินโยจัสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวจาจเอตัมมังคุตตะมังมาตาปิตุปทานังปุตตะสังฆะสังฆะของวนาคกลาจะกรรมตาเอตัมมังคุตตะมังทานันจะธรรมะจริยาจายาตะกังจะสังฆะหอวนาวัชริกรรมนิเอตัมมังคุตตะมังอารตีวิตีปารามัชปานาจัสญิมุปมาโทจะทำมิสุเอตัมมังคุตตะมังคาระโวจะนิวัโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากะริณธรรมะสวรังเอตัมมังคุตตะมังขันตีจะัสสะจตสง ปูจัปพัมมะจาริยานจาริยสจรัตนทัสนังนิพพานัสัจจียาจเอตัมมหุตตมังพุทธัสศโลกธรรทมิหิจิตตังยสะนากกรรมปติอสกังวิรชังเขมังเอตัมมหุตตมังเอเตมทสานิกรตวนาสัมพัฒมปราชิตาสัมพทะอโศกเถียงคาสติเตสังมังคารมุตตมันติสิบสองลัคนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสกิสุวายังนัตตลังปริตังนัตโนสมังอจิตฐาคกเจนะอิทังปีพุทเทตังปริตังเอตจนะสัจนะสุทิโหตุทายังวิลาคังอมตังปริตัง ยัตชาสยกมุนีสมาหิโตนาตินัธธรรมีนัสมาธิกิจิอิธมปีธเมตตังปริตังอิตินาสเจนะสุติโหนตุยำพุทธเสถโหปริวันนียีสุจิงสมาธิมานันตะลิการยามาหุสมาธินาเตนะสมุโหนวิจติอิทัมปีธเมตตังปริตังอิจนาสเจนะสุติโหนตุเยปุคละอัตฐะสตังปัสสถาจตติลิเอตานิยุคานิโหติเตทักกิริยาสุขัสสะสาวกานิสุทินานิมหาภรานิ อิทัมปีสังเกตุต่างปรีตังเอเจนัสเจนัสวตีหนตุเยสุปายุตามมรสาทันเฮนะนิการิโมโคตมะสาสนัมหีเตปฏิปตาอมตังวิขยัตรัฐามุธานิพุติงคุณชะมนาอิทัมปีสังเคตุต่างปริตังเอเจนัสเจนัสวตีหนตุขีนังปูรานังน้าวังนัทีสัมภวังวิฏฐะจิตายยะติเจพระสมิงเตชินะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายยะถายัมปฏีโปอิทัมปีสังเคตรุตนังปริตังเอเจนัสเจนัสวตีหนตุทีตสามธรรมบุตรศัสนา อาตาหเวชิตังเสยโย,ยยาจาย,อยาอิตราปรชาอาตตทันปะสะโภสะนิจังสัญ,ญตะจาริโนนิวัติโวนักักโภณมารสาหภพโมนาชิตังอปะชิตังกิยิลาตถ,ถาดุปสสะชนตุโนปิศีเกสุปุตโสตพัสสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปสัสตาอารหัตตาสามาสามพุเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนามาปรามาประปะอรายะมาอิติกเยายะมาปิตกาสามปรธานิณามาตะกเหตุตุมานายขัยณมาอาการละปาลิวิตตะเกณามาทิฏฐินิชานขันติยามาพระภะลูปะตายะมาสมโนโนขลุยถาตุเมเหตตนาวชนัยถาอิเมธะมา อักุศลาอิเมธมาสาวัตชาอิเมธมาวินยุขาระอินิตาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะสุขายะสังวตติอัฏฐตุเมเหปะชาเหยียธาเยธาตุเมหอัตนาวชเนยธาอิเมธมากุศลาอิเมธมาอนนาวชาอิเมธมาวินยุปัสสถาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวตติอัฏฐตุเมเหปอุปัสสัมปชะวิหะเรยถาติสิพาอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวอตมัปตปมาโยงฉลูปะนิสสะนัสติตานาเอตังพยัง มรณะเนปิคามาโนปุรน <F occurs> ิกิคยิรสาสุขาวหานิอุปนิยติชีวตะมัปปมายังชิรูปปัตนิจสัตตสติตานายังตังพยังมรณะเนปิคามาโนโลกานิสังปัจเหติตติเปโขโยทกายยนัสสังยโมวาจายะอุทัจเจตาสาตังกาสาปิราสาสุขายัโหติอย่างชีวมโนปการโลติปุรยังธรรมีเฮเวลักขจิธรรมะจริงธรรมโมสติโนสุขามาวาหติเอสานิสังโตธรรมีสติเนนะทุกขดินขจิตธรรมะจริสเพสังาราอนิจติยะถาปัญญาปัสติท่านิปิสติทุเค ยถาปัญญายาปสติอัตานิป <Channel S 2> <questo S 1> er ินสติท no. mm. ุกเคสัามโคสุทิยาสัพเพธรรมานัตติยถาปัญญายาปสติอัตานิปินสติทุกเคสัามโคสุทิยาสิบหกอปันนักขชาดกอปันนักขานะเมเกธุติยังอหุตตกกิกาเอตธัญญะเมเทวิตังคันเฮยะอปันนักัลางภะคงเวสนังยันติปภะตานิวนานิจจอารามคุติญาณิมโนสาพยาตาจิตาเนตังโขสันังเขมังเนตังสันมุตตะมังเนตังสันมะหมะสัพพตุขาปมุจจะติโยจัพุทธัน จตาริอริยสัจญานิสัมมันปัญญาปัสิทุกครั้งกขสมุปปาทางกขษัตจะอติกรรมังอริยจะอักกิกูกภูปสมาคินางเอตังโขสานันเขมังเอตัสามุตตมังเอตัสมาขมัสสะุทขาปุจติเจ็ดพระเทรตคาถาอติตังนันวาคมยะนัปเดียงเขนะคตังบุคคลใดไม่คงหนึ่งสิ่งนั้แล้วไม่หวังสิ่งีมาไม่ถึงยะธาตนิพพานที่นัตังอัปปันจันตอนาคตปังสิ่งใลเป็นแล้วก็เป็นอนัย บุคคลแห่งแจ้งกาปัจจุบันไม่ก็แงนไปฟังแค้นทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นปุยริ่นรนั้นหนึ่งให้บุพปงเถิดอัจเชียวกิจจมาตะปนโกัชยามาณานสุเวพึงนทำความเพียนเสร็จในวันนี้แหละแค่รู้ความรายในวันพุ่งนหินโนสังฆาลนะมหาเซนาัจุนาเพรความผัเพียนกับมัจลุรชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีการทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิอโหระตะมาตาิตังตังเวประเทกราตติสันโตอาจิมเนมุติพรอมุนีผู้สงบย่อมไม่เ้งวันคนผู้มี ชาดาทมหิชราลันติโตเลยความแก่ทำร้ายจะกโรความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิทมโมหิพยาธิอนัติโตเลยความเจ็บไข้เป็นทำร้ายจะกโรความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะทมโมหิมรณะนังอนัติโตเลยความตายเป็นทำร้ายจากโรความตายเป็นไปไม่ได้ศัพทิหิเมปิหินานาปิหินาโนวินาภวเราจะเว้นเป็นศาสรคือว่าเราเราจะต้องพัดไปจากของรักของเจนิญแห่งปวงกรรมสกมหิกรรมไทยโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสระโนและมีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นเกิดมีการผู้ตั้งตานมีการเป็นเพื่อนอาศัยอย่างกรรมังกริสานิกัาทาายโวิสมิ เราทำกรรม,มใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้ผลของการทั้นนั้นสืบไปเอวังอมัมเหิอภินางปัจจัยวิทิตพังเราทั้งหลายเป็นอยังไงนี้ทุกวันเถิดอิต้าวเถิดาวโยชนะคาถาทุกขปาตายาีิทุกขาพยาปาตายนา,า,จาจนิพยาโส,ก,จาจสกาปาตายานิโสกาโคตุสัพเพปีปานิโนเอสตะวัตตาจะอัมหิหิสัมปตังปุญญาสัมปตังเสภเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิริยาธนังนันตุสัทญาสีลังรักคันตุสัพพาราภาวนาพิลาหุตุคาจันตุเทวตากตาจะเพพุทธาพระปตานนนปปััััััจจจิิกกาาาาะะอยงงงพพพลรรหตเมสสโ ยี่สิบเอ็ดสภัพเทวตาปเทระคาถาฮัทธรรมยังปเทระคาญโยพนามเสยาเทวตาสติวิหารวาชินีทูเปะคาเลปพธิคะเรเตหิงเตหิงตาธรรมสถานีนนะพ้ตุปุตตาโสหิงกระลอนเถาวิหารมันฑะเลถราจะมัชฌานะปราจะพิโกสารนิกาธนปฏิอุปัสการขามาเจติสานิขามาเจิสราสปนักปูตัสวิตาพ้นตุเตชลาผู้ชายเยปิจันทะสัมภวาสังเสริญราตาอัธบุรุปานิการในญาณิกังธรรมวรมปฏิจตเตสเปปีตุกษะกระลอนุสังขยังพาตุกีรังสดานธมโมธรรมสราจิปุคลา สังโคโหตุสมาโควะอัธยาจังกิตยาจามเหละขดุตัธโมสัพพิปิธรรมะจริโนอุทิยสัปบาปุณยมะธรมเมอริยปเวทิเตยีส okay. ิบเอ็ดสภาวปฏิทาคาถาท่านธรรมยังปฏิทาทโยพนามเสบุญยสิทธานิกตัสยานัญยานิกตานิเมติสัญาภิกนโหนตุศตาัิตาปะมากายเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิทาโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาวาอันเยมัชเตเวนิโสัตตาปิทันติโลกสมิงเตภูมิมาจตโยนิกาปเจกจัตโตโวกราส มายาทินนะณปุญญังอนุโมทนาเหตุนานสเพสตาตาดาหนตุเว,ว,ว,วิลาสุขาชีวิโนเขมมปัตธันจัดปะพลตุเตสสาชิตเจตังส,สุภาขอสัตว์ต่างไม้ไม่ที่สุดไม่มีมารจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญข้าเจ้ทาทในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าเจ้าทำแล้วคือส่วนใดเป็นที่รักผู้มีคุณเมมดาและบิดาของข้าจะเป็นต้นที่เขาจะได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ต่างอื่นที่เป็นกลางไรเมมกลาต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกามสีมีขันห้าแรงขันหนึ่ง สัตว์ใดทรัพการหนังสือบุญของข้าเจ้าแล้วของสัตว์นั้นจึงมูลธรรมทานเองเถิดสัตว์ใดย่อไม่ทรัพการหนังสือบุญของข้าเจ้านี้ขอเจตั้งหลายเจเจแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทลธบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสแสดงพวงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทายเกษตรเถิดขอความดีของสัตว์เหล่านั้นจึงสำเร็จเถิดด้วยอันพระแห่งสัจธรรมฐานและแห่งความเพียรและในส่วนการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการใส่ใจหมดสมบูพระสุตพระบาริสและปัญหาเหล่านี้ขอความสุขสบดีจงเกิดมีกับ เทวดาหลายกฎมวในการเสรทายางมวลธ้รมันเหล่านี้เมื่อมวลธนาแล้วกดอันนนและแกข้าพเจ้าแด้สุงมงคลพระกิ่งพิธีวินาโดยที่สำเร็จพยาสังวรวัดวรเวทิหารต่อเจิดวัตถุมงคลน้งงลายที่3ามสขึ้นนี้ผ่านมาในจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอันภาพแหงพระปริศและคำมงคลในภาษาต่างๆขอจงสำเร็จสิตุปการเทินบุญส่วนของาเจาลอันเกิดจากนมริพระนามพระาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอปณนเสนอมจร่วมสมบรเจิตพทุกท่านขอจงหวัดพายแลงแสงวงพ้น ประสบความสำเร็จจะเลร่อนลุนที่ในที่งานงานทั้งดอกประสักาาละมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่าสารสมบัติบุลยสมบัติมีอัตราถิ่นธรรมเสด็จในการเป็นสากรรมฐานเกิดปัญญาและเลื่อนลุนจะปิดความใช้ทั้งสี่คืออายุวันลสุขภาระเออทิบบนขอ,อทั้งหมดจะบนกับโคตรเศรษฐีโดยท่านด้วยให้เิด